วังทองแบนด์ วงดนตรีที่สร้างชื่อเสียงให้กับเรือนจำกลางพิษณุโลก สวัสดีครับ ผมป้อมปัญญาหัตถ์นะครับก็ ขออนุญาต เล่าประวัติของวงดนตรีที่มีคุณภาพอีกวงหนึ่งนะครับตอนนี้ได้เป็นตำนานไปแล้วนั่นก็คือวังทองแบนด์นะครับ วงดนตรีของผู้ต้องขังนะครับจากเรือนจำกลางพิษณุโลกภายใต้การควบคุมของหัวหน้าวงก็คือตอนนั้นเป็นท่านผบ.นะครับท่านณรงค์ได้ไปทำการแสดงตามแดนต่างๆเลยนะครับทั่วแดนของเรือนจำกลางพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ได้ไปเล่นตามเรือนจำละแวกใกล้เคียงต่างๆผมว่าจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 ไปจนถึงน่าจะประมาณปี 2564 นะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็ได้ไปทำการแสดงด้านนอกเรือนจำด้วยนะ แต่ว่าได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมราชทัณฑ์นะครับแล้วก็ภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ หลายท่านมากมายเลยได้ไปสร้างชื่อเสียงแบบว่าไปงานประจำปีงานลอยกระทงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ ว่าพวกเราได้ ออกไปทำการแสดงมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นนะครับที่ไปทำการแสดงและผมเนี่ยได้ไปร่วมวงดนตรีน่าจะเป็นช่วง2 ปีหลังนะครับ พวกเขาเนี่ยทำชื่อเสียงไว้แล้วนะครับแต่ผมได้ย้ายเรือนจำไปนะครับ ช่วงนั้นก็ทันได้ ไปทำการแสดงหลายที่มากมายนะครับสนุกมากแล้วก็เป็นวงดนตรีที่คิดว่าเป็นวงดนตรีที่มีคุณภาพวงหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นนะก่อนจะมีโควิดนะครับมีการแข่งขัน ประกวดแข่งขันวงดนตรีของเรือนจำระดับภาคเพื่อที่จะไปแข่งระดับประเทศ แล้วก็วงของวังทองแบนนะครับ ได้แชมป์ระดับภาคด้วยในปีนั้นแต่น่าเสียดายที่ว่ามีโควิดเข้าแล้วก็ การแข่งขันในระดับต่อไปก็เลยถูกพักไว้ก่อนยกเลิกไว้ก่อน แล้วผมก็เลยถูก ย้ายตัวไปอีกเรือนจำหนึ่งก็เลยไม่ได้ร่วมงานกันอีกนะครับแต่ในช่วงนั้นน่ะที่ผม อยู่ด้วยกัน ได้เขียนเพลงด้วยนะขอบคุณที่โอบกอดกันนะครับผมน่าจะแต่งอยู่สัก 2-3 เพลงในตอนนั้นนะครับแต่ถามว่าทำไมผมถึงได้เขียนเพลงขอบคุณที่โอบกอดกันเพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะมันจะมีจิตอาสา เป็นจิตอาสานะครับได้เข้ามาบริจาคอุปกรณ์กีฬาพวก นวมต่อยมวยอะไรเงี้ยฟุตบอลตะกร้ออะไรเนี่ยผมจำข้อมูลได้ไม่มากเท่าไหร่ นะครับแล้วผมเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมพวกเขา ดีกับพวกเราจังเลย ทำไมพวกเขา เสียเงินเสียทองมาบริจาคสิ่งของพวกนี้ ให้กับพวกเราแล้วพวกเราเนี่ยรู้สึกได้ว่า พวกเขาดีมากผมเนี่ย รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยมีรอยยิ้มที่จริงใจมีสายตาที่ดีเป็นมิตรมากๆทำให้ผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ย มามอบความอบอุ่นมามอบความหวัง ทำให้รู้สึกว่าเหมือนพวกเขาเนี่ยโอบกอดผมอยู่โอบกอดพวกเราหลายๆคนนะครับ โดยที่พวกเขาไม่ได้กอดเรานะ แต่ทุกๆการกระทำ พวกนั้นมันทำให้รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยได้กอดหัวใจพวกเราไว้นะครับ ผมก็เลยเขียนออกมาเป็นเพลงนี้ขอบคุณที่โอบกอดกันแล้วพวกเราวงดนตรีวงวังทองแบนด์นะครับก็ได้ทำการเล่นบ้างนะครับก็มีเพลงแต่งของใครต่อใครเยอะผมบอกเลยว่าเยอะมากอยากให้ทำเป็นอัลบั้มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับวงวังทองแบนด์ก็คิดว่าสมาชิกเนี่ย คงจะ ได้รับการปล่อยตัวมากัน น่าจะเกือบหมดแล้ว นะครับแต่ละคนก็ไปตามทางเส้นทางของตัวเองบางคนก็ มีครอบครัวมีลูกมีเต้า ไปแล้วนะครับ แต่ก็ หาโอกาสดีๆที่จะมาร่วมเล่นดนตรีกันอย่างเช่นเนี่ยงานคอนเสิร์ตขอบคุณที่โอบกอดกัน1ปีของผมเนี่ย พวกเพื่อนๆวงวังทองแบนด์นะครับก็ได้มาร่วมด้วยได้มาร่วมเล่นดนตรีกันอีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่ายังความมันคุณภาพยังเหมือนเดิมยังไม่เสือไม่ทิ้งลายอะ <laughs> นะครับก็คิดว่า น่าจะ มีข่าวดี หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เปรยๆกันไว้ว่าอาจจะมารวมตัวกันอีกตั้งวงดนตรีกันอีก เป็น วังทองแบนด์ return ไหม หลายๆท่านที่เคยเป็น FC ของวงวังทองแบนด์เนี่ยอาจจะยังจำพวกเราได้ คิดว่าคงจะได้รับข่าวดีกันเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญฝากติดตามเพลงขอบคุณที่โอบกอดกันด้วยตอนนี้เพลงเสร็จแล้ว MV เสร็จแล้วเหลือแต่ผมเนี่ยอัดร้องเข้าไปอีกนิดเดียวจบเลยตอนนี้เสียงก็คิดว่าใกล้ได้จะ ได้อัดแล้วแหละนะครับทุกอย่างเสร็จหมดแล้วผมอัดเพลงปุ๊บจบปล่อยได้เลยแล้วก็ฝากติดตามวังทองแบนด์ไว้ในหัวใจด้วยนะครับขอบคุณครับ